เจ๊เป็นไงบ้างดูสดชื่นขึ้นยังอ่ะ
โอเคขึ้นหลังจากได้น้ำส้มของเท็ดดี้ไป
จริงหรือเปล่านี่เดี๋ยวเมนูของเราวันนี้นะข้าวเหนียวนะเจ๊
หลับเลย
เฮ้ยมันออกฤทธิ์เร็วขนาดนั้นเลยเหรอข้าวเหนียวนะ
อ่ะข้าวเหนียวนี้เท็ดดี้แช่น้ำเอาไว้
ครับผม
สามชั่วโมงแล้วใช่ไหมให้ข้าวบานจะได้นึ่งง่ายๆ
ใช่ ใช่
อ่า
โอเค
ครับ
ใช่
ค่ะ
อ่ะ
เตรียมอุปกรณ์มาเลย
เตรียมมาแล
ข้าวเหนียวเนี่ยต้อ้งต้องต้องซาวก่อนนะเมื่อก่อนจะบอกให้ฟังว่าข้าวเหนียวเนี่ยนะต้องนึ่งในหวด
ว
อืม
เขาจะใช้อุปกรณ์ในการนึ่งข้าวเหนียวโอ้โหเสียเวลามากเดี๋ยวนี้เขาไมโครเวฟ
ใช่ครับแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
แป๊บหนึ่ง เอ๊ะทำไมเราต้องทำล่ะ
อ้าวโอ้ก็หยิบไปอ่ะ
ก็เห็นทำท่าจะท
อ๋อเราก็ยืมเป็นที่ปรึกษา
อ่า ที่ปรึกษา โอเคครับข้าวเหนียว
ขูดให้หมดเม็ดเดียวก็ติดชามไม่ได้
ใช่ เรื่องแบบนี้สำคัญมาก
รายการอาหารอร่อย รูปแบบใหม่ Yingsak Family พ่อกับลูกจูงมือกันเข้าครัว ชวนกันทำอาหาร สาระบันเทิงเต็มอิ่มจนจุใจ เมนูหลากหลายจัดมาให้หน้าจอคุณ เตรียมตะหลิวเตรียมกระทะกันเอาไว้ รายการนี้ไง พร้อมสร้างความอบอุ่น
ถึงแม้ว่าข้าวเหนียวของเราจะเวฟจนสุกแล้วแต่เราก็ต้องพักไว้ในเตาไมโครเวฟสักครู่หนึ่งให้มันละอุ
ครับผม
ำค่ะ
อ๋อได้ได้
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ทอดไก่ดีไหม
ดีค่ะ
อ่าโอเคไก่ทอด
อ่ะนี่กรอบๆต้องเรื่องนี้
วันนี้เราใช้แบบ two in one
ค่ะ
เพราะจะมีเครื่องปรุงรสแซ่บอยู่ในนี้ด้วยเพราะว่าหลังจากทอดเสร็จเราโรยผงปรุงได้ไง อ่ะ หนึ่งซองละลายน้ำเย็น
ขอกรรไกรด้วยค่ะ
เป็นไกลนะครับ
อีกหนึ่งซองเอาไว้คลุก
เขาเป็นสูตรใช่ไหมวันนี้
อ่าเดี๋ยวเราจะโรยผงอะไรดีอะผงแซ่บดีไหมแบบเผ็ดเนาะเรา
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่เลย
เราชอบแบบเผ็ดอะ
ผสมไหม
ใส่สองอย่างเลย
นั่นไง ทางออก
ทำไมต้องทำทั้งแป้งแห้งและแป้งเปียกคะ
เพราะว่าถ้าหากเราจุ่มมันไก่มันมีหนังใช่ไหมลูก
ครับ
ถ้าเกิดเราจุ่มแป้งอย่างเงี้ยเราก็ทอดแล้วในไก่ชิ้นโตมันชื้นยังไงไก่ก็ไม่กรอบ เดี๋ยวเวลาตักขึ้นมานะแป้งก็ไปทางหนึ่งไก่ก็ไปทางหนึ่ง
อ๋อ แยกกัน
เข้าใจเข้าใจ
วิธีนี้จะทำให้มันเกาะกันติด เอากระเทียมพริกไทยมาโรยใส่ไก่ก่อน
โอเค
โอเคครับผม
แป้งเปียกได้แล้วเป็นครีมแบบนี้
โอ้กลิ่นกระเทียมพริกไทยแรงนะหอมมากเลย
ทั้งตัวเลยเมื่อกี้
ก็เอาไก่คลุกในแป้งแห้งก่อน
ค่ะ
ให้ทั่ว
โอเค ลงสองด้าน
อ๋อคลุกให้ทั่ว
สะบัดเศษแป้ง โอเคเสร็จแล้วก็จุ่มลงไปในนี้
โอเค บางคนอยากให้กรอบมากขึ้นก็ใส่เกล็ดขนมปังได้
แต่น่าจะพอแล้วนะ
ใช่ แต่เราของเราก็กรวบแล้วแหละ
โอเคพอแล้ว เขี่ยๆหน่อยๆเดี๋ยวติดก้นกระทะ
จัดทรงเขาก็กลัวของเขาเสียทรงเหมือนกันนะ โอเค
โอ้ไม่จมแอ่งแมงไปติดก้นหม้อก็แสดงว่าโอกาสที่ไก่มันจะไหม้มันก็เป็นไปได้น้อย
น้ำมันเราโอเค
อืม
นี่ถ้าหากว่าไฟมันแรงเกินไปหรือว่าน้ำมันน้อยเนี่ยโอกาสที่ไก่ข้างในมันจะไม่สุกเป็นไปได้สูง
ครับ
เพราะไก่มันน่องโตแล้วนี่เราไม่ได้เอาไก่ออกจากตู้เย็นใหม่ๆทอดจากตู้เย็นใหม่ๆสุกยากนะลูก
มันเย็นด้วยใช่ไหม
อืมต้องทิ้งเอาไว้ใน
ใช่ต้องทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง
อุณหภูมิห้อง โอเค
โอ้น่องตูตูมเบลอเลยนะ
โอ้ชิ้นนี้เขาแบบว่า
ปั้น
มีส่วนเสริมเยอะมาก
แต่แป้งชนิดนี้ทอดนานนะกว่ามันจะเหลือง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดแป้งเหลืองเร็วแต่ข้างในยังไม่สุกล่ะ
เรื่องใหญ่เลย
เออเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ ไม่ไม่ทำให้แป้งเนี่ยมันเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลเร็วจะทำให้เราต้องทอดนานนิดนึงแต่ว่ามั่นใจว่าอาหารข้างในสุก
ข้างในสุกชัวร์
แป้งคุณภาพดีจริง
เอาล่ะใช้ได้
อืมหอมมาก
แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าไก่สุกไหมแล้วอมน้ำมันไหมพอนอกจากซับบนกระดาษซับมันแล้วบางคนก็เอาไปใส่เตาอบ
เตาอบ
แล้วก็วางกระดาษรอง
อ๋อ
อือหือกรอบยิ่งขึ้น
มันจะยิ่งแบบ กรอบมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ไล่น้ำมันออกด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ชิ้นนี้แบบ
ชิ้นปั้นอะ
โอ้โหใหญ่สวยเวอร์ไปเลยนะ
สวยเวอร์
อ่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาข้าวเหนียวของเรามาคลุกให้เป็นข้าวเหนียวแบบอเมริกันเนาะ
ครับผม
อ่ะเราข้าวเหนียวออกมาเลยนะ
ข้าวเหนียว
มันร้อนนะลูก
ระวัง
อ่า อ่ะเตรียมเครื่องให้ก่อน tomato paste ใช่ไหมเนื้อมะเขือเทศ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนยสด
เนยสด
ซอสปรุงรสน้ำตาลทรายลูกเกดถั่วลันเตาเอามาใกล้ๆเลย เห็นไหมข้าวเหนียวร้อนอุ้ยข้าวเหนียวร้อนวูบเลย
อื้อหือ
โอ
ร้อนวูบเลย
้ อ่ะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิใจเย็นสิเดี๋ยวเดี๋ยวกระเถิบหน่อยกระเถิบหน่อยอ่าเราก็โรยน้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย
<laughs> เหมือนมูนข้าวเหนียวเลยปะ
อืมใช่ซอสปรุงรสนิดนึง
นิดนึงเค็ม
เอาคลุกไปเบาๆใส่ลูกเกดลูกเกดจะได้ฉ่ำๆวันนี้ใช้ลูกเกดดีมากนะ อืม แล้วก็ใส่เนยสด จะดีขอน้ำมันงานิดนึงได้ไหม
ๆได้ครับผมน้ำมันงานนิดหนึ่ง
อืมข้าวเหนียวนี่ต้องเหมาะกับน้ำมันงาอ่ะซอสมะเขือเทศหน่อย
โอเคนะ
อ่ะนิดนึงนิดนึง พอ
ปะเอาช้อนมาคลุกไหม
อืมอ่ะอ่ะนิดนึงอ่ะโอเคหมดละ ได้ไหมเออก็ดูโอเคนะถั่วลันเตา เหมือนข้าวผัดอเมริกันนะ แต่เราใช้ข้าวเหนียว เลียนแบบข้าวเหนียวเค็มแบบจีนเนาะ
อืม
เออแล้วมีกลิ่นน้ำมันงาด้วยนะ โอเคเลย
โอเค
โอเค
เออก็น่าทานมากเลยลูก
รายการอาหารอร่อย รูปแบบใหม่ ยิ่งศักดิ์ Family พ่อกับลูกจูงมือกันเข้าครัว ชวนกันทำอาหาร สาระบันเทิงเต็มอิ่มจนจุใจ เมนูหลากหลายจัดมาให้หน้าจอคุณ เตรียมตะหลิวเตรียมกระทะกันเอาไว้ รายการนี้ไง พร้อมสร้างความอบอุ่น ทั้งนานา ทั้งเท็ดดี้ ยิ่งศักดิ์ Family ยิ่งศักดิ์ Family ยิ่งศักดิ์ Family
หนึ่งสองสาม เย้
โอ้โหเสียง
กรอบกรอบ เบคอน แฮม
เท็ดดี้นี่เห็นเบคอนไม่ได้เลยนะ
แหมทุกคนแหละ
เรียกว่าจานนี้นี่อุดมไปด้วยเนื้อสัตว์จริงๆนะ
นะ
ไม่ได้ต้องมีผักด้วย
ทำไมอ่ะ
ผักวางมุมนี้
อ๋ออ๋อโอเคได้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 
เตรียมให้แล้วเตรียมให้แล้ว
อาหารอะไรกันไม่มีผัก เอาผักกาดหอมวางก่อนสิ
ใส่ด้วยเหรอ
ใส่สิไม่เอาต้องใส่
อ่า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 ป้าใส่ก่อนป้าใส่ก่อนนะ
ไม่เอาลูกจะไม่กินผักไม่ได้ ผิดกฎมนเทียนบาน
โอ้โห
โดนคือบานวะสุนัข
เอ้ยอะไรเนี่ย
นี่
น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่
มีครบทุกสีนะวันเนี้ย
ป้าล้างมือแล้วใช่ไหม
หรือเดี๋ยวล้างพรุ่งนี้ก็ได้
อ้าว
เออใช่ควรจะมีซอสพริกสำหรับไก่ชิ้นโต
นี่ เลือกมาแล้ว
ครอบครัวที่รู้เรื่องอาหารมากเกินไปกว่าจะกินอะไรแต่ละอย่างนะ
โอเคนะครับ
อ่ะโอเค อุ้ย ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้นะก็ต้องคิดว่าเป็นข้าวผัดอเมริกันแบบธรรมดา
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม